งานนี้คดีพลิกค่ะ หนิงปณิตาเคลื่อนไหวกลางไอจีของจินจะเป็นอย่างไรมาติดตามกัน หรืองานนี้จะมีคืนดีกันแล้วคะกรณีที่ทางด้านของหนิงปณิตา unfollow สามีจินไป เมื่อไปเช็คอินสตาแกรมสามีอย่างจินก็ยังพบว่าติดตามสาวหนิงอยู่เหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ทางด้านของแฟนคลับที่ติดตามเองเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เพราะความล่าสุดยังคงคลุมเครืออยู่ค่ะ เหมือนความสัมพันธ์ของหนิงและจินจะดีขึ้นหรือไม่ เพราะทางด้านของหนิงเองกลับไป follow Instagram ของหนุ่มจินจรินอีกครั้ง ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่แฟนๆเองก็ยังงงนะคะ แล้วก็คลุมเครือมากๆค่ะ แต่ทางนี้แล้วจะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามนะคะ